ห้ามถอดนะวันนี้
เดี๋ยวเด็ก
โอ้ไม่ได้ใส่ถุงเท้ายายคุย
ถุงเท้าไม่มี
ไปเอามาอยู่นี่น่ะได้ลิ้นชักข้างล่างเนาะ
เด็กๆมานี่เด็กๆ เธอไปไหนกันมาโดดเรียนเหรอ
แล้ว
ใส่หรือบ่
จ้า
โว้ย
เด็กใหม่บุรีรัมย์อินเตอร์ เด็กใหม่ปะเนี่ย
มาเล็กๆสวัสดีเร็ว
อ่าทำความเคารพ
เคารพทำไงทำความเคารพแถวตรงใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่ใหญ่มาก
หัวเกะ
แม่หนูเป็นคุณครู
หนูจะเป็นสวัสดีค่ะคุณครูฉันจะเป็นคุณครูสวัสดีจ้ะผมเจ้าหน่อย
ได้แล้วห่วย
ว้าได้แล้วห่วย
เป็นอย่าง
ผิวขาวเลยคนนี้
สวัสดีเอามาใครจะเป็นคุณครูมาสวัสดีคุณครูก่อน
ไม่มันย้อนแสงต้องนี่
เป็นนักเรียนฉันเป็นนักเรียนหมอว่าพูดในเส้นคนที่เป็นคุณครู
ถ่ายวิดีโออยู่จ้ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
วันนี้วันเด็กนะคะ
วันเด็กนะคะ
เด็ก เด็กอนุบาลกระโปรงแดง อันนี้เป็นเป็นคุณพี่
เด็กประถม
อันนี้เป็นคุณน้อง
เป็นเป็น
อันนี้เด็กอนุบาล
อันนี้อนุบาล เป็นพี่กับน้องจะมารับของขวัญวันเด็กที่ครัวบ้านช้าง
เอาขนมมาแจกว่ะ
เอาขนมมาแจก
เอาขนมมาแจกเด็กน้อยนะคะ
ไหนลองเต้นอันนี้อ่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ให้หน้า
คอยหงหน้าตูหงหน้าตูหงไอ้จงคอยเปียกจงคอยเปียกจงคอยเปียก ไอ้เสื้อคอยเปียก
เสื้อข่อยเปียก เสื้อข่อยเปียก โอ้แมงอีนูนแมงอีนูนแมงอีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบก้นบักเขียบ
นักเรียนตั้งใจหน่อยค่ะ หัวล้อกันอยู่ได้
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้ง
เป็นเด้งมาละ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
โอ๊ยโดนโดนร้องไห้ก่อนเด็กร้องไห้
เธอเป็นอะไรเด็กหญิงสมศรี
โดนไม่เลียวโดนไม่เลียวคุณครู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา
คุณครูมา
ขนมมาแจก
ขอบคุณค่ะ
โอ้แจกเด็ก
ขอบคุณครับ
เอาถ่ายคนเดียวที่เด็กหญิงสูง
ขอบคุณครับ
แนะนำตัวหน่อยเด็กหญิงสมศรี
หนูชื่อ
หนูชื่อเด็กตุเด็กหญิงตุ๋ยตัวจิ๋วจ้า
อ่ะแล้วหนูอีกคนละจ๊ะ
หนูชื่อเด็กหญิงบุงาค่ะ ปานทองค่ะ อยู่บ้านสี่เหลี่ยมอำตำบลสี่เหลี่ยมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ปีนี้หนูอายุกี่ขวบแล้ว
หนูอายุ
สิบสองขวบ
เจ็ด
เจ็ด
อันนี้
อะไรเจ็ดคะ
เจ็บ
แล้วหนูละจ้าหนูอายุเท่าไหร่
อันนี้ห้าขวบค่ะ
เยอะ
เพิ่งอยู่อนุบาลหนึ่งค่ะ
ยี่หาอยู่อนุบาลหก
เฮ้ย
อนุบาลหกไม่ได้กินขนมร้องไห้ดีกว่า
โอ้ยอย่าร้องอย่า อย่าร้องเด็กหญิง เด็กหญิงตุ๋ยตัวจิ๋วอย่าร้อง
เฮ้ยเจอนะยี่ติ๋งก็เป็นได้นะ
เออยายจีก็เป็นได้ยายจี
ได้จะใส่ได้ใส่
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไอ้หน้าตู้องหน้าตู้องหน้าตู้องไอ้ตรงคอยเปียกตรงคอยเปียกตรงคอยเปียกไอ้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ได้
อะไรนะมันมีเพลงอะไรอีกนะ
ชมยังแบด
เฮ้ยไม่เป็นหรอก
ไม่เป็นหรอกลูก
ยายเต้นไม่เป็น
อ่า
โอ้
หมูเด้ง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 
เดี๋ยวจะส่งไปให้ผอแดงดูนะ เดี๋ยวเอาลงครัวบ้านช้างนะ
ตะถึงถึงตะถึงถึง
เดี๋ยวอันนี้ใครมาแกะให้หนูจ้าหนูตุ๋ย
โอ้ย
มีพี่มัน
คุณพี่คุณพี่คุณพี่มัดให้หนู
เออมันเป็นหนูตุ๋ยตัว
ให้หนู
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพี่หรอกคุณแม่นะ
คุณยาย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 
แรงมาก
แล้วคนนู้นน่ะโรงเรียนอะไรเนี่ย
โรงเรียนบ้า
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนอินเตอร์
อันนี้อันนี้อินตุด
อันนี้
อันนี้โรงเรียนอินตุด
อันนี้โรงเรียนตุด
โรงเรียนอนุบาลเรียนจบ
อ๋อ
เรียนจบอนุบาลสาม
ใช่แล้วถูก
อ่าอ่าอ่าโอเค
โอเคโอเค
วันขวัญคำขวัญวันเด็กปีนี้ท่องอะไรว่าอะไร
ลืมค่ะหนูลืม
หนูลืมหมดแล้ว
น้องเซน
เพราะว่าหนูเป็นอนุบาลอนุบาล
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมเธอไม่ตั้งใจเรียนเด็กหญิงบุหงา
หนูเมื่อเช้าหนูจำได้อยู่ตอนนี้หนูลืมแล้วค่ะ
เธอล่ะเด็กหญิงตัวจิ๋ว
ตัวตัวจิ๋วจำไม่ได้ค่ะ
หนูปหนูเป็นอนุบาลใช่ไหม
A B C
เออ A B C S อะไรวะ
โอเคโอเค
อิ๊วความสุขเล็ก
กระโดดกระโดดกระโดดถึงสิบนับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสอง
เด็กหญิง เด็กหญิงตุ๋ยตัวจิ๋วเธอกระโปรงเธอเปิดหมดแล้ว
กระโดดต่อกระโดด
ถ่ายตูนใจตุยผ้ามันพิวไว้แบบนั้นใส่กางเกงในสีน้ำตาล
อืม
ไม่เอาแล้วเว้ย
เด็กเด็กหญิงหงาไป
เออเด็กหญิง
อย่ากระโดดแรงนะ
เออมันโดดแรงแรงกระโดดแรงเลย
อืม อืม
โอเค ไปไปกินแดะไปเกมต่อไปกินขนมฟรี กินขนมได้หลายวันวัน
เต็ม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  โอ้เด็กพวกนี้รู้จักทำกิจกรรมยามพักเที่ยงนะคะ อีกคนเล่นเทมโพลีนอีกคนเล่นฮูลาฮูป
หยุดหยุดเล่นให้คุณให้คุณตุ๋ยเด็กเด็กชาย
ไม่ได้หรอกลูกมันใหญ่เกิน
ไม่เป็นไร
ไอ้บอกแค่นั้นมันมันเฮ็ดยากอยู่เด้อ เอาเอวก็ต้องเหวี่ยงไม่ใช่เอวแข็ง
เออเอวมันแข็ง
ไม่เป็นหรอก